เฮ้ย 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 คนละอันด้วยคนละอัน ไปข้างล่างลงไปข้างล่างเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทำอะไรกัน ทำอะไร ทำอะไรกัน อะไร ทำอะไรกัน
อะไร อะไร อะไร
มีอะไรกัน เรื่องกันไม่พูดกันดีๆอ่ะ
ครูนัดกี่โมง ไม่ตรงเวลา ไม่ต้องมายิ้ม ไม่ต้องอะไร
มาดีดี
อะไร
เตรียม พร้อม
ใจเลยนะแซมอ่ะไอ้แซมอ่ะเนี่ย
ไอ้เจ้าโคตรเนียนอ่ะ
ขอจับมือทุกคนหน่อยจับมือทุกคนหน่อยจับมือทุกคนหน่อยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ก็ยิบหรอยิบถ่ายต่ออย่าเวลายุดไปยุดหรอนะถ่ายต่อถ่ายคู่ต่อ
เมื่อกี้เราตกใจอ่ะตบมือ
วับวับวับผมครับ พระเอกยังไม่ได้จับ
เฮ้ยพูดดิเฮ้ย แซมอ่ะเฮ้ยแซมได้แซมได้แซมได้
เอ็กตี้เก่งมากเอ็กตี้เก่งมากเลยรางวัลเลย แต่ละคนที่โอ้ย ใจหาย
แรกก็จะผิดพลาดนะคุณออกมาก่อนเกือบจะผิดแผนแล้ว
หยุด หยุด หยุด